สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลโลกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายประจำเช้าวันพุธที่ เจ็ด ธันวาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่คู่แรกก่อนเลย โมร็อกโกกับสเปนครับใน เก้าสิบ นาทีแล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ยิงกันไม่ได้ครับ เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ต้องดวลจุดโทษหาผู้ชนะ แล้วก็เป็นโมร็อกโกที่ชนะสเปนไปได้ในการดวลจุดโทษ สามศูนย์ ครับ โอ้โห โกของทางโมร็อกโกเนี่ยหนึบมากครับ สเปนยิงไม่เข้าเลยนะ ก็ยินดีกับทางโมร็อกโกด้วยนะ ส่วนอีกคู่หนึ่งโอ้โห โปรตุเกสก็โหดไม่แพ้กันครับ ถล่มสวิตเซอร์แลนด์ไป หก ประตูต่อหนึ่งนะฮะ เกมนี้โปรตุเกสได้ประตูจากทางกอนซาโล รามอสยิงแฮตทริกครับ ตามด้วยเปเป้ ลาเฟล เกเรโร แล้วก็ลาเฟล เลอาฮะ ส่วนสวิตเซอร์แลนด์ได้หนึ่งประตูปลอบใจจากโมเนล อาคานยี นั่นก็เลยทำให้ในรอบแปดทีมสุดท้ายเนี่ยโปรตุเกสก็จะเข้าไปพบกับทางโมร็อกโกครับในสายล่างนะฮะ แล้วก็ผู้ชนะระหว่างคู่นี้ในรอบรองชนะเลิศเนี่ยก็จะไปเจอผู้ชนะระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศสนั่นเอง ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นคีเลียน เอ็มบัปเป้ที่ซัดไป ห้า ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับ รอบ แปด ทีมสุดท้ายค่ำวันศุกร์ที่ เก้า ธันวาคมนี้เตะ สอง ช่วงเวลาเหมือนเดิม ตอน สี่ ทุ่มโครเอเชียจะพบกับบราซิลถ่ายทอดสดผ่าน True for You แล้วก็ตอนตีสองเนเธอร์แลนด์จะเจอกับอาร์เจนตินาถ่ายทอดสดผ่าน เจ เค เอ็น สิบแปด